ອັນນີ້ເຮົາຈະປູພື້ນໄປກ່ອນເນາະ ມື້ນີ້ EP ແລກນີ້ເຮົາຈະປູພື້ນໄປກ່ອນ ໃຫ້ອັນຊ່າງຕັ້ນກັບຊ່າງຫຽນເຮົາເນາະ ປູໃຫ້ກ່ອນ. ປູແລ້ວ ຫຼັງຈາກປູແລ້ວ ຈະຮື້ນີ້ອອກເນາະ ຮື້ນີ້ອອກ ຈະມຸງສັງກະສີໃຫ້ລາວ. ຫຼັງຈາກມຸງສັງກະສີແລ້ວ ເຮົາຈະແອ້ມໃຫ້ລາວແລ້ວ ເຮົາກໍຈະຊື້ເຄື່ອງທີ່ນອນຫຍັງມາໃຫ້ລາວເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາເທພື້ນໃຫ້ແມ່ເຖົ້າລ້ຽນກັບແມ່ເຖົ້າພຽນເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນ EP ທີແລກເນາະ ເຮົາຈະມາປູພື້ນກ່ອນ. ຫຼັງຈາກມາປູພື້ນແລ້ວ ເຮົາຈະແອ້ມຝາໃຫ້ລາວເນາະ ແມ່ນບໍ່? ນີ້ເຮົາຊື້ມາມື້ນີ້ກ່ອນ ເຮົາຈະຊື້ໄມ້ ຫຼັກໆນີ້ມັນໄມ້ກ່ອນເນາະ
ໄມ້ 48
ໄມ້ 48 ສອງເສັ້ນ ແລ້ວກໍໄມ້ມອບເນາະ.
ໄມ້ມອບ
ໄມ້ມອບ ຫຼືວ່າໄມ້ຕີຝາເນາະທຸກຄົນ.
ໄມ້ຕີຝາກະຕີໃຫ້ແໜ້ນຂຶ້ນ.
ແລ້ວກໍສັງກະສີຈັກແຜ່ນ ຫ້າແຜ່ນບໍ່?
ສັງກະສີຫ້າແຜ່ນ.
ສັງກະສີຫ້າແຜ່ນ ແລ້ວກໍຊາຍ
ຕາມດ້ວຍຊາຍກັບແຮ່
ຊາຍກັບແຮ່ ຂໍປັ່ນນຳເຂົາເນາະ. ທຸກຄົນ ແລ້ວ EP ນີ້ເຮົາຈະມາເຮັດໃຫ້ລາວແລ້ວເບິດກ່ອນເນາະ. ຫຼັງຈາກແລ້ວເບິດແລ້ວ ເຮົາຈະມາລວມລາຄາໃຫ້ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ເຮົາຈະເອົາອັນນີ້ລົງ ແລ້ວກໍໄປປູໃຫ້ລາວເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ມາ ແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າຫຍັງ? ແມ່ເຖົ້າພຽນເນາະ ແມ່ເຖົ້າລ້ຽນ. ແມ່ເຖົ້າລ້ຽນເນາະ. ນີ້ ລູກມາເຮັດໃຫ້ເລີຍເດີ. ມາຊ່ອຍໆກັນ. ມາສັງກະສີນີ້ເຮົາຈະປູ ຈະມຸງໃຫ້ມື້ອື່ນເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຈະປູພື້ນກ່ອນມື້ນີ້ ປູພື້ນນີ້ໃຫ້ມັນສຳເລັດແຕ່ກ່ອນເນາະ. ນີ້ເຮົາຈະປູພື້ນນີ້ ປູບ່ອນນີ້ນີ້. ໂດຍເຮົາຈະຖອກກ່ອນ ເຮົາຖອກແລ້ວເຮົາຈະມຸງໃຫ້. ເຮົາຈະໃຫ້ອັນພື້ນຊີມັງນີ້ມັນອັນນີ້ກ່ອນ ມັນແຂງໂຕກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກມັນແຂງໂຕແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມາອັນນັ້ນມຸງໃຫ້ລາວ ແລ້ວກໍແອ້ມຝາໃຫ້ລາວເນາະ. ໃຫ້ສອງເຖົ້າເພິ່ນຢູ່ນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ເພິ່ນນອນນຳກັນ ເພາະເລີຍວ່າເບິ່ງແຍງກັນຈັກໜ່ອຍ ຄ່ຳໆມາປວດຂີ້ປວດຍ່ຽວນີ້ເດ້.
ເອົາລົງລຸ່ມ.
ແລ້ວຕອນນີ້ຊ່າງຫຽນກຳລັງອັນປັບໜ້າດິນເນາະ ເຮັດປັບໜ້າດິນກ່ອນໃຫ້ມັນພຽງ. ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທັງສອງຄົນເພິ່ນເນາະ ໜ່ວຍຈິດອາສາເນາະ. ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ.
ทั้งม่วนทั้งเมาอยากล้างความเศร้าออกจากใจ สงกรานต์ถ้าบ่มีเหล้าจะลืมความเศร้าได้จั่งใด อกหักในวันสงกรานต์ 14 เมษาเจ้าถิ่มไป โอ้แม่งมาโคตรเหลือใจเจ้ามีไหมมายามกัน บ่คิดบ่ฝันในวันสงกรานต์ต้องอกหัก ว่าคนที่ฮักมาถิ่มกันวันปีใหม่ อยากกินให้เมาอยากลืมเจ้าคนหลายใจ ถ้ามีแฟนใหม่สิถิ่มไปดอกเหล้าขาว เห็นเจ้าผ่านมาอยากเข้าไปทาแป้งให้ อยากสาดน้ำใส่แล้วบอกออกไปว่าน่าฮัก หยุดก่อนได้บ่ อยากจะเหลียวเบิ่งคักคัก เจ้าคือคนฮู้จัก หรือฮู้ใจ
สาดน้ำใส่ไผบ่เท่าสาดใจใส่เจ้า อ้ายคนขี้เหงามันบ่มีไผมาสน สงกรานต์ปีนี้คันเจ้าหลุดโตนละฝากอ้ายจากคนไปอยู่ในใจ อย่าเล่นเลยแป้งคือหอมแก้มหลายกว่า สาดไปทั้งตัวและแถมด้วยหัวใจ เพราะอ้ายคนนี้มันยังบ่ทันมีไผที่เห็นอ้ายสาดน้ำใส่ บ่อยากได้เจ้าเป็นแฟน
เข้ามา เข้ามา นี่เนาะ กำลังสิสมพี่น้อง นี่เฮาเอาแห่เข้า
เอาปาดด่วนมึงออก
เพราะว่ามันหลายเกิน เฮาก็โยกไปทางหน้าอีกหน่อยหนึ่งเนาะ โยกไปทางหน้าอีก เฮาเฮ็ดไปตามขั้นตอนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตามใจช่างเนาะ ช่างว่าเฮ็ดตามขั้นตอน ก็ถือของช่างแหละ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอีหยังก็อย่า เฮาต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอนก่อน มันจึงถูกต้องเนาะ เฮาเฮ็ดมั่วซั่วมันสิบิดเบียนพี่น้อง อันนี้บ่แม่นปุ๋ยเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ทรายเลย <laughs> สู้ๆ แล้วช่างเด้อ ช่างตันนี่คือบ่ปากหยังเนาะ
มีเนี่ย
คือบ่ปากหยังวะ
บ่ได้บ่ละ
บ่ได้ บ่ได้ เมื่อยวะ เอาน้ำใส่ได้ป่ะเนี่ย
ได้น้ำนี่กระจุกอันนี้ทาง
น้ำตู้ 5,000 เลย เอามาต้มปูน
<laughs> หาตัวน้ำฝนแต่ว่าไม่เท่า ทำตัวน้ำฝน
ใส่กลาง เพื่อให้ท่านอยู่ที่แตก
มากลาง มากลาง
ยังเอาอะไรเปียกน้ำเลย
เนาะทุกคน ซึ่งว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่อยากอยู่ซื่อๆเพิ่นซอยพวกเฮาพี่น้องเฮาบอกให้เพิ่นอยู่ซื่อๆเพิ่นบ่อยู่พี่ เป็นจังไดคือว่าอยากซอยลูกซอยหลานมื้อนี้
เอออยากซอยแล้วเฮ็ดจะไดล่ะ
เออ บ่อยากให้อยู่ซื่อๆบ่
บ่ได้ นั่งซื่อบ่เป็นดอก
แม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่ในเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้เพิ่นออกมาหรอกเนาะเพราะว่าเฮา
บ่ทันแล้ว
เฮาแป้งนี่เนาะ
ให้ปูนมันดูดนะ
จักสิให้เพิ่นนั่งอยู่ไส เออคันนั่งหลอกเห็นก็บ่ได้ฝนมันสิตกพี่น้องให้เพิ่นอยู่ในหันก่อนเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นอยู่ในหันก่อนซะบัด EP ที่2จะให้เพิ่นออกมาเนาะพี่น้อง อันนี้EP แรกเขาก็อันนี้เด้อเฮ็ดอันนั้น
สองมุงหลังคาเรียบร้อยแล้วออกมาอยู่เลย
เออให้แล้วออกมาอยู่นี่เลย EP นี่ บ่ให้เห็นไม่เท่าก็ได้เนาะบ่ให้เพิ่นออกมาเนาะเพิ่นลำยากเนาะออกมายาก
ข้างหน้า ใส่ประตู
ดีใจบ่ไม่เท่า
ฮะ
ไม่เท่า
หน้าเว้ย
ดีใจบ่ที่ผู้ใหญ่
ดีใจแหละ
เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยดีใจบ่
ดีใจแหละนำเพิ่นบุญคุณเพิ่นก็อยู่ทรง
งบตัวนี้นี่แม่นของ ไอ้ติงไอ้ติงไอ้มุกไอ้ติงไอ้มุกเนาะ แล้วก่อนที่จบคลิปเนาะอดีจะบอกเนาะว่า เราอยู่ไสเนาะอดีกับบ่จื้อได้เพราะว่ามันบ่จักสิอ่านหยังนะมันยาก <laughs> พี่น้องแล้วก็โทรเข้าไปมันยากเลยเนาะก่อนที่จบคลิปเดี๋ยวอดีจะบอกเนาะว่า ไอ้ติงไอ้มุกเนี่ยเพิ่นอยู่ไสเนาะ
โอ้แห่
ตอนนี้เขายังค่าอยู่พี่น้องเลยบางที
พูด
สู้ๆเพื่อนสู้
บ่คนว่าเพิ่นน่ะบ่คน
จะได้โดนมันหนักเหมือนกัน
ได้ได้ได้โอเคเลยนะ
เออเออเออ
เจ็บบ่ไหมครับ บ่ เอาลงไป
ๆสู้ๆแล้วจางเหียสร้างตั้ง แล้วจะให้ค่าแห้งหรอกเบ่
ชวนตัวนั้นไปอีกชวนไปหาเพียงน่ะ นี่ของมันเสีย
ส้มใส่บอล
ບໍ່ມີຈົກເນາະ.
ນ້ຳຍັງເລີຍ.
ເອົາກ່ອນ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງກວາດແລ້ວ ກຳລັງຮອດຈັກເປີເຊັນນີ້ຊ່າງ?
ຮະ?
ກຳລັງຮອດຈັກເປີເຊັນນີ້?
ເທພື້ນມັນ 80 ແລ້ວ.
ກຳລັງ 80% ເນາະ. ສຳລັບຕົວເທພື້ນເນາະ ກຳລັງແລ້ວ 80% ຈັກໜ້ອຍກໍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍເຮົາຈະປະໃຫ້ມັນແຫ້ງເນາະ. ມັນແຫ້ງນີ້ ເອົາ ມື້ອື່ນກໍແຫ້ງ ແຫ້ງໄດ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າມັນແຫ້ງເນາະ ເຮົາຈະມາແອ້ມຝາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເນາະ ແລ້ວກໍຊື້ເຄື່ອງບ່ອນນອນມາໃຫ້ລາວນຳເນາະ ທຸກຄົນ. ຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ສອຍ ຄວາມສະດວກເນາະທຸກຄົນ ຊື້ມາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າ.
ໄດ້ແລ້ວນະ ໄດ້ເລີຍ.
ຮະ?
ກະຄັນວ່າອາດີບໍ່ມີສອງຄົນນີ້ ອາດີກະເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ແມ່ເຖົ້າ ປາ
ກໍຂໍຂອບໃຈໝູ່ເພື່ອນຫຼາຍໆເນາະ ເປັນຈິດອາສາມາເຮັດຊ່ອຍ.
ມັນກວາດແລ້ວ.
ເອີ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກ
ແມ່ເຖົ້າ ເຈົ້າຄືບໍ່ປະພວກລູກເຮັດບໍ່ ຮະ?
<laughs>
ເຈົ້າຄືບໍ່ປະໃຫ້ພວກລູກເຮັດ? ຢາກເຮັດນຳ ຢາກມີສ່ວນຮ່ວມເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ.
<laughs>
ເອີ
ເຊື່ອເພິ່ນອັນນີ້ໃຫ້ແຕ່ລູກແຕ່ຫຼານ ໃຫ້ເຖົ້ານຳມັນຈັ່ງດີ.
ເຂົາຊິວ່າລູກໄດ້ໄປ ລູກບໍ່ເຮັດອີສັງ ຖືແຕ່ຕາແຕ່ກ້ອງບັດນີ້ ເອົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໄດ້ນະ ແນວນັ້ນໃດ.
ບໍ່ແລ້ວໄດ້ແຕ່
ຄັນອາລີບໍ່ຖືກ້ອງ ໃຜຈະຖືໃຫ້ພີ່ນ້ອງ?
ພໍແລ້ວນີ້ ພໍ
ບໍ່ມີຕາກ້ອງເນາະ.
ເອີ ແກ່ມາບັດນີ້.
ປາມັນພຽງ ພໍແລ້ວເຈົ້າແມ່ເຖົ້າ.
ເອີ
ພໍແລ້ວເຈົ້າແມ່ເຖົ້າ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ແລ້ວພວກລູກເຮັດເອງຕົວນີ້.
ເອີ ແກ່ມາ
ນະ ຄວາມໝາຍ
ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນບໍ່ຢາກຢູ່ຊື່ໆເນາະທຸກຄົນ.
<laughs>
ນີ້ຕິ
ເອີ
ບໍ່ນຳ ຫົວນຳ ຍິ້ມນຳຢູ່ນີ້.
ເອີ ເອີ
ເອີ ເດ້
ເຮັດສອງຫຼັງ ຕຶກສາມຊັ້ນ.
ເຮັດຄອນໂດເນາະ. ເອີ
ເທພື້ນຫ້ອງນ້ຳອັນນີ້
FC ທຸກຄົນເດີວ່າ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ຢ່າວ່າອາດີເດີທີ່ວ່າບໍ່ຊ່ອຍເນາະ ເປັນຊ່າງຖືກ້ອງເດີພີ່ນ້ອງ.
<laughs>
ຄັນບໍ່ເປັນຜູ້ບັນຍາຍນີ້ ແລ້ວຄລິບມັນຊິບໍ່ໜ້າເບິ່ງຫັ້ນນະ.
ແມ່ເຖົ້າ ມາ ຕຽມ ຢືມແດ່.
ແລ້ວຫຼັງຈາກເຮົາຈົບ ຊິຈົບເນາະ ເຮົາຊິລວມລາຄາໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ບາງທີເຮົາອາດຊິລວມລາຄາໃນ EP ທີ 2 ພຸ້ນ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິເຮັດໂຕນີ້ໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນເນາະ. ແລ້ວເຮົາເຮັດແລ້ວເບິດ ເຮົາຈະລວມລາຄາໃຫ້ເບິ່ງເອົາຊະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມັນຈຶ່ງງ່າຍ. ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈເອື້ອຍມົກກັບອ້າຍຕິ່ງຫຼາຍໆເດີ. ແລ້ວເຮົາຊິເບິ່ງເນາະວ່າເພິ່ນຢູ່ໃສ. ອາດີກໍລືມລະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາປະທາຍມາເນາະ.
ສູ້ໆເດີຮຽນເດີ.
ใส่ซาบสิเหลีย
โอ้สำคัญมันพุ่นได้นี่ เอ้าบ่มีสาย
มันหลาย
ตอนบ่
หลายดิ
นี่เนาะเพิ่น นี่เพิ่นอยู่ เซนดิอาโก ไอติงกับเอ้ยมุกเนี่ยเพิ่นอยู่เซนดิอาโกเนาะพี่น้องเนาะ จัก ประเทศได้บ่ฮู้ว่า
เซนดิอาโกบาดาบิว
บาราบิวบ่
จักเลย
แหมบักก้านี่ก็เว้าไปเลยบัดนี้
เซนดิอาโกบาดาบิวเหินสนามมาดริด
ต้องขอขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเอื้อยกับอ้ายเนาะไอติงกับ เอ้ยมุกเนาะอยู่เซนดิอาโก เซนดิเอโก บางคนก็เอิ้นเซนดิอาโก
โอ้ปาดเตะ
โอ้งามหลายงามหลายงามหลาย
บาง
โอเคถึงว่าสำเร็จพี่น้อง
เอาลงไปเส้นพอ
สำเร็จเนาะพี่น้อง ถือว่าปูสำเร็จแล้วเนาะแม่เฒ่าเพิ่นยังบ่อยากวางมืออีกนะฮะ <laughs> พอแล้วแม่เฒ่าเอ้ย แล้วให้สร้างเพิ่นแปลงให้อีกเนาะแล้วนี่เนาะเอื้อยผู้เจ้าของบ้านผู้เจ้าของเฮือนเนาะ ชื่อเอื้อยซันเนาะ ต้อง ขอขอบใจเอื้อยเพิ่นจากใจดีเนาะที่ว่าเอาแม่เฒ่ามาอยู่นำหั่นน่ะนี่เด้อสมหน้าเจ้าของเฮือนนี่ เอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยซันถือว่ามีจิตใจงดงามหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ นี่ ชื่อเอื้อยซันเนาะ มีลูกจักคนนี่จ้ะ
มีผู้หนึ่งมี
โอ้ โดย ผู้หญิงสองคนบ่
มีสอง
กำลังสิเข้าเฮียนบ่หรือว่า
เขาเฮียน
ของเฮียนเนาะ ถือว่า ภารกิจนี่ก็จบไป ครึ่งหนึงพี่น้องจบไปครึ่งหนึงเดี๋ยวเนาะจบพื้นมันเดี๋ยวเนาะแต่ว่า EP นี้เนาะ จะได้ก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดี เวิร์ดสุขุสุคนแล้วก็โตหลักๆนี่แม่นเนาะตัวมา ปูมาสร้างให้แม่เฒ่าเลี้ยนกับแม่ตะเพียนนี่เนาะก็แม่นของไอติงแล้วก็เอ้ยมุกเนาะอยู่ซันดิเอโกเนาะต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อจะได้ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเอ้ยเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นเด้อเอ้ยเด้อ ให้แม่เฒ่าอวยพรเพิ่นซะ
มีกว่าเก่าเด้ออ้าว
เลย
เป็นหยังจังบาสันมาซอยเรือ แม่เฒ่าเรียนแม่ตะเพียนเดี๋ยวให้เพิ่นอยากให้กินให้อยากจะได้จะน้ำทุกข์มันอยากก็ดี ขอกินขออยากดีๆได้จักซื้อจะได้ลุง
ซื้อไอติงก็เอ้ยมุก
ไอ
ไอติง
ลูกติง
เลย
กับนางมุกซอยเรือ ให้ฮอดให้ถึงเด้อความปากความเบานางเอ้ย
เฮ้ย นี่เนาะเฮาแล้วพื้นก่อนเนาะมื้ออื่นเฮาสิมาสานต่อให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะมาสานต่อเฮาสิมาแอบมาหยังแต่ก็
ເຮັດໂຄງເຮືອນ
ເຮັດທຸກຢ່າງເนาะ ເຮັດມັນແລ້ວ ຈົບ ໃຫ້มันจบแล้วเบิดทุกอย่าง
แต่เช้ามื้อ
ใน EP ที่ 2 เนาะ EP นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้อาลีแล้วก็ทีมงานเนาะ จิตอาสาเนาะ นี่มีช่างเฮียนแล้วก็ช่างตั้นเนาะ แล้วเฮาจะเดินทางกลับแล้วบัดนี้แม่เฒ่าเอ้ย ลูกสิกลับแล้วบัดนี้เด้อแม่เฒ่าเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เฒ่าเด้อ โดย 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 นี่ก็แม่นครอบครัวเพิ่นเบิดเนาะ ถึงบ่แม่นญาติพี่น้องกันก็อย่าเนาะ
เป็นว่าครอบครัวอันเดียว นี่เอาใช้
โดย
เพิ่น
ก็ส่ำถือว่าเครือข่ายเดียวกันเนาะ ฮักแพงกัน
บ่ฮักจังได๋
หลักๆนี่ก็ขอขอบใจเอื้อยสั้นนี่แหละ ที่ว่าเอาแม่เฒ่าสองคนนี่มาอยู่นำ ถึงบ่แม่นญาติพี่น้องกันก็อย่า บ่แม่นสายเลือดกันก็ เพิ่นมีจิตใจงดงามหลาย ก็ขอขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อ เอื้อยเด้อ ไป เฮากลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไป แล้วก็มื้ออื่นเนาะ เฮาสิรวมราคาให้ทุกคนเบิ่งเบิดเลยเนาะ ว่าเบิดเท่าใดเท่าใดเนาะ เฮาจะรวมราคาให้ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นเด็กๆน้อยๆอยู่เนาะ เฮาสิรวมราคาบาดเดียวให้ทุกคนเบิ่งเด้เนาะ ว่ามันเบิดเท่าใดเท่าใด
ส่วน
เอาอุปกรณ์เฮาเมือนำเนาะ
บ่เอาเมือไป
บ่ เพราะว่าเฮาปูแล้วเลยเด้ แม่เฒ่าตัวนี้ เครื่องปูนี่เฮาปูแล้วบ่เดียว
ไอ้ค้อนได้เฮียน
ไอ้ค้อนนี่
ค้อนเหล็กนี่
ไปกลับ อันนี้เฮา